สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าเทิงนะครับผมทริปนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาเข้าหมาย กระพงครับผมกระพงเมืองเหนือครับผมนะเป็นทริปนี้เป็น แมตช์กระพงบุฟเฟ่ครับผมนะหลังจากที่ห่างหายมานานนะครับผมนะเกือบปีอะนะผม นักตกปลา ไม่ได้ตกปลากระพงกันนะครับผมนะก็ ตอนนี้ บ่อเปิดแล้ว <laughs> ก็เลยจัดนะครับผมนะโอ้แต่ค่าคันนะครับโอ้โหโหดมากนะครับผมนะ 2,500 <laughs> โอ้โหสุดยอดนะทริปนี้น้าเทิงต้องจัดนะครับผมเพราะว่าFC ถามกันเข้ามานะครับผมนะ ไม่ตกกระพงบุฟเฟ่ให้ ดูกันเลยนะครับผมนะวันนี้เลยจัดนะครับผมหลังจากที่ห่างหาย เป็นปีอะนะ เหยื่อยังอยู่ในกล่องอยู่เลยอะนะไม่ได้ใช้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องมาจัดสักนิดนึงนะครับผมก็ บรรยากาศก็วันนี้ก็มืดครึ้มนะครับผมนะ วันนี้มีปลากระพง500กิโลครับผมนะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมว่าทริปนี้น้าเทิงจะหมานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปติดตามชมครับผม ว้าว นี่เป็นบ่อปลาทับทิมนะครับผมนะ ช่วงที่ไม่มี แมตช์กระพงนะเขาก็จะมีตกชิงหลิวกันนะครับผมเนี่ยว้าวกระพง เอ้ยไม่ใช่ปลาทับทิมนะครับผมเนี่ย นี่แดงแจ๋เลยนะเดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวพาไปดูนี่ฮะ เห็นไหม เยอะเลยอะ ที่นี่เป็นฟาร์มนะ ฟาร์มเลี้ยงปลา ปลาทับทิมปลากระพงอะไรประมาณนี้ครับผมนะฮะ เยอะมาก โอ้ยอด สักพักนะครับผมก็คงจะได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวขอไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับผมนะเพิ่งมาถึงยังไม่ได้ จัดเตรียมอุปกรณ์เลยนะครับผม นะเดี๋ยวเจอกัน แมตช์นี้กติกานะครับผมนะช่วงเช้านะครับ10 นาทีแรกเขาก็จะเล่นผิวน้ำกันนะครับผมนะ ก็ผมก็จะเล่น popper แล้วก็ เหยื่อพวก pencil อะไรประมาณนี้ครับผมนะ หลังจากนั้นนะครับ ถึง 11 โมงเนี่ยก็จะเป็นแนวปลั๊กนะครับผมนะช่วงบ่ายก็เป็นเหยื่อฟรีสไตล์นะครับ โอเค ก็ ถึงเวลาที่จะเริ่มแล้วนะครับ วันนี้ก็ใช้เหยื่อป๊อปกับ pencil นะครับผม นะช่วงแรกนะโอเค ตอนนี้ก็ จะเริ่มแล้วนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับ <laughs> เหยื่อผิวน้ำเราจะ มีผลงานไหมนะครับผมนะ โอ้โห เพื่อนๆนักตกปลาเพียบนะ น้ำสีสวยเลยครับผมนะทริปนี้ โอ้ยกัดใกล้ เฮ้ย รอด ไม้แรกรอดเลยนะ โดน อุ้ย โอ้ขาดปาดตะ สวยเลย เมื่อสักครู่ทำผลงานไม่ดีครับผมนะได้2เองนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวมาต่อเหยื่อปลั๊กนะครับผม นะ โอเคเหยื่อปลั๊ก โอ้ เกือบไม่รอดอ่ะนะเขาได้ 6-7 ตัวเลยอ่ะ <laughs> นะเทิงได้แค่2
อุ้ยนะเธอ ถุยขว้างวะ
อืม
ถุย บัดล้ำ ยังเป็นออร์บิทกัน
รอด ปลัก ตัวแรกครับ <laughs> ไซส์เล็ก ไซส์นี้แหละ
ตำขี้ดินเลยอ่ะงัดกับขี้ดินเลยอ่ะ
อุ้ย โอ้ตัวไม่ใหญ่ โอ้โห กินนิ่มขนาด โอ้โห โอ้ขอบคุณครับผม โอ้โห โอ้ย ได้ครับ ว่าจะรอดครับปลาย่าง ท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้นะครับ ก็ได้สิ้นสุดทริป กระพงบุฟเฟ่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ น้าเทิงขอ จบก่อนนะครับผมนะเขาก็ยังตกกันอยู่เลยนะทริปนี้น้าเทิงอ่อนมากๆครับผมนะไม่หมานเลยนะครับผมนะช่วงบ่ายเนี่ยนะ ไม่ได้สักตัวเลยครับผมนะได้แต่ช่วงเช้านะครับผมยอมเลยนะครับผมโอ้โห ฝืดมากนะครับ กลับบ้านเมียต้องด่าแน่ครับผมนะ เพราะว่าโอ้โห ลงทุนไปตั้ง 2,500 ครับผมนะได้ปลาไม่ถึง10ตัวนะครับนะ ก็ ไม่ต้องโชว์เนาะ เพราะว่าได้ปลา 7-8 ตัวเองครับผมนะเมียด่าแน่นอนเลยครับผมนะขอตังเมียมาตกปลานะครับผมโอ้โหก็ทริปนี้นะเทิงอ่อนนะครับผมนะตียังไงมันก็ไม่กัดนะครับผมพยายามแล้วนะครับนะแต่ น้านักตกปลานะครับผมก็โอ้โหต้องยอมรับฝีมือสุดยอดกัน ทุกคนเลยนะครับผมนะ ข้างๆผมนะครับวิทออกวิทออกนะครับผมนะบางคนนะได้เป็น10 30 20 30 ตัวนะ สุดยอดเลยนะครับผมนะ แต่น้าเทิงนะครับฝีมือโคตรอ่อนนะครับ ก็ไม่รู้เป็นไงนะครับผมนะฝีมือไม่ถึงนะครับทริปนี้ก็ต้องยอมนะครับผมนะ ก็ ถือว่า มาร่วมสนุก กระพงบุฟเฟ่เมืองเหนือเชียงรายแล้วกันนะครับนะเพราะว่า นานแล้วนะครับผมเป็นปีอะนะกว่าจะ มีเปิด กระพงบุฟเฟ่นะครับ รอมาเป็นปีอะนะครับผมกว่าจะ มาเปิดนะครับผมนะก็ โอเคได้สนุกครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ สรุปว่าน้าเทิงไม่ผ่านนะครับผมก็ ต้องพัฒนาฝีมือต่อไปนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมทริปนี้สวัสดีครับ ยอมครับผม นี่เลย ผลงานทริปนี้นะ เกือบเข้าบ้านไม่ได้ครับผมนะ เข้ามาถึงก็เนี่ยครับรีบจัดเมนูเลยนะให้ลูกๆแล้วก็ให้ เมียเลย <laughs> ถึงจะเข้าบ้านได้นะโอ้โหเนี่ยครับโอเคเดี๋ยวจะต้องจัดสักนิดนึงนะครับผมนะ ไปแล้วครับผมเนี่ยโอ้โหพอดีจานไซส์พอดีจานเลยนะครับผมนะ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับไม่เล็กนะครับพอดีพอดีนะครับผมนะ